สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 23 ถึง 29 พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวพิจิกจะมีความเก่งมีความสามารถรอบตัวนะคะ สามารถใช้คำพูดนะคะ คือเป็นคำพูดที่มีเสน่ห์นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับสำหรับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้เลย ก็คือการพูดที่ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือต่างๆนะคะ จะทำให้ชาวพิจิกมียอดขายเพิ่มขึ้นมีลูกค้าติดต่อมากขึ้น หรือทำให้เกิดความสำเร็จได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะ หากจะทำงานโครงการใหญ่ๆ การพูดหวานล้อมต่างๆ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ชาวพิจิกจะทำได้ดีในสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ออกงานสังคมนะคะ พบเจอเพื่อนฝูงหรือว่าคนหน้าใหม่ๆ ได้พบได้ติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ นำมาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้ได้นะคะ บางรายอาจจะมีโชคในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าทำธุรกิจนะคะ ก็อาจจะได้หุ้นส่วน หรือว่าได้รู้จัก คนที่ชอบเรื่องราวคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็มาร่วมมือทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะ หรือว่าคอยแนะนำชี้แนะนะคะ ในเรื่องของสินค้าการค้าขายต่างๆให้กับชาวพิจิกได้ด้วยนะคะ การเงินนะคะ หลายคนอาจจะต้องลงทุนไปก่อนนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ต้องรอคอยผลกำไรกลับมาผลประโยชน์กลับมานะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะ ในการรอคอยเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการดูแลตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ไม่เหมาะที่จะออกไปเที่ยวหรือว่าไป ขับรถขับลานะคะ หรือว่าเดินทางไกลนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวพิจิกต้องถนอมตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำงาน อันนี้จะถูกโฉลกมากนะคะ เรื่องของความรักนะคะ คนที่ยังโสดนะคะ ก็มีโอกาส แอบปลื้มแอบชอบคนไกลนะคะ หรือว่าเรื่องของระยะทางอาจจะเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ความรักที่ยังต้องรอคอยหรือว่าหากแอบปลื้มกันอยู่ ก็ยังไม่รู้ผลที่แน่นอนนะคะ ต้องใช้เวลาไปก่อน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีช่วงที่ห่างไกลกันบ้าง ห่างกันเพราะเรื่องงานนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงมีการวางแผนร่วมกันนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่ได้โรแมนติก หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกันมากนักในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ